สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มกับพี่น้อง
ครับสวัสดีบ้าวดำครับ
มื้อนี้นะค่ะจะเสริมกับสิพาพี่น้องไปลอยกระทงค่ะ วันเพ็ญเดือน 12เนาะค่ะมื้อนี้กะเฮาก็จะไปไหว้ขอพรเนาะค่ะแม่น้ำเนาะแต่ว่าของเฮาก็จะเอิ้นนี่ละเด้อค่ะไหว้น้ำสาเฮาก่อนเนาะเธอเนาะ
แม่นครับ
นี่แหละค่ะ ขอพรแล้วก็ไอ้ปัดสิ่งชั่วร้ายแนวบ่ดีออกไปเนาะให้ได้แต่แนวดีๆเข้ามาเนาะเธอเนาะ
แม่นครับผมพี่น้อง
ไปเขาจะพาไปลอยบูชาสระเฮาก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
แม่นครับนี่แหละครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเราอยู่ในบ้าน
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านเขาก็บูชากระทงกับเฮ็ดเองเด้อค่ะพี่น้อง
ไปครับย่างไปครับ นี่
บ่สวยงามหลายแต่ว่ากะ
ต้นกล้วยจากบ้านเรา ทุก <laughs> อย่าง
ดอกหมอกดอกไม้อีหยังเสือหาได้จากบ้านเจ้าของแล้วก็ทำด้วยใจเนาะค่ะ ตั้งใจอีหลีเด้อเนี่ยค่ะ
ไปครับ มาเลยครับพี่น้อง
มาได้อค่ะพี่น้องมาลอยกระทงนำกันค่ะ จุดธูปจุดเทียนกัน
ไล่แบบง่ายๆบ้านเนาะครับมื้อนี้
ค่ะมาร่วมอธิษฐานนำกันเธอนั่งคาบนั่นน่ะจะไปนั่งหลายละหาเอาจับ นะพี่น้องมาอธิษฐานอวยพรขอให้พี่น้อง มีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยค่ะเดี๋ยวจะเสริมอวยพรกันนะคะ
ไปครับ
ลอยทางนี้เลยเด้อ โอ้เอา นั่น กระทงบ่เอียงนะคะแต่ว่าเทียนเอียงหน่อยนึงในอุดันซื้อเทียนเล่มใหญ่
ไปนะครับ ลอยไปเลยลอยไปเลยครับ
ลอยกระทงวันเพ็ญเดือน12วันเพ็ญเดือน12โมเมนต์น่าจะน้องนี่เอง นี่จริง
ไปแล้วครับพี่น้อง
แล้ว นี่ลอยกระทงแต่ละค่ะบูชาสระน้ำเขาเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะแล้วเสริมกับสิพาพี่น้องเขาไปในบ้านเนาะค่ะบัดนี้เขาก็จะไปลอยในบึงร่วมกับชุมชนน้ำเนาะแต่ว่าบ่รู้ว่าอันอีหยังก็ล่ะ บ่รู้ว่าสิถ่ายทำได้บ่สะดักเสียงเพลงคือดังแต่เพิ่นก็เปิดเพลงกันอยู่อันนี้ล่ะค่ะแต่ว่ามีแต่ไทบ้านเฮาเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นให้แต่ไทบ้านเฮาเนี่ยมาลอยสระในหมู่บ้านเนาะไปไหว้สักการะไอ้ปู่หนองสิมเพิ่นพร้อมเนาะเธอเนาะ
แม่นครับ
ปีนี้ก็ถือว่าบ่ได้ออกไปไสเฮาก็อันนี้ล่ะอยู่ในหมู่บ้านเฮาเด้อค่ะไปค่ะไปเบิ่งงานนำกันเนาะค่ะ ฮอดแล้วพี่น้อง นี่ล่ะค่ะในหมู่บ้านเด้อค่ะนี่ ที่ว่าจะเสริมหามาตลอดเนาะ นั่นล่ะเพิ่นก็มาลอย คนในชุมชนเพิ่นก็ห่าวอยู่เพิ่นล่ะค่ะ อันนี้น่าจะเป็นหมวดไอ้นาดนะคะเพิ่นเฮ็ดน่ะเฮ็ดดีดี เนาะเนี่ยค่ะ งานค่ะ ไปพาเบิ่งเนาะค่ะแม่ค้าแม่ขายเพิ่นก็มาอยู่นี่แหละ กับแม่ค้าแม่ขายก็แม่นหมวดป้านอนหมวดยายเดือนเนาะค่ะนี่ล่ะ อันนี้เจรวยเจมวยค่ะ คุณนะค่ะ เออเพิ่นร้อยหลายแล้วตอนนั้น เนี่ยค่ะนี่ละ นี่ละค่ะน้อง อ๋อบ้าโอมจะไปใส่บ้าโอม เออเพิ่นร้อยหลายแล้วตอนนั้นนะ เนี่ยค่ะ อันนี้ค่ะพี่น้องนี่ละค่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะค่ะเนี่ยพี่น้อง นี่ค่ะ น้องเล็กๆเนาะค่ะมีเพลงมีหยังสิจังว่าสิ หลงใดบ่พูดเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยค่ะ นี่ละค่ะ
ไปครับพี่น้องลงรถครับ
ไปครับไปลอยกระทงน้ำกันค่ะคนไปเบิ่งงานพี่น้อง
รถก็มาหลายครับมาไปครับ
ไปเที่ยวโคราชกันเด้อเอาเชิญจ้าเชิญ ขอบคุณเรื่องของเจนิพาพรนะครับ
นี่เด่นในหมู่บ้านครับพี่น้อง
ไปเที่ยวโคราชกันเถอะที่นั่งเปิดแล้วไปดูพี่มา
นี่ครับพี่น้อง
อันนี้กับเพิ่นกับร้านขายกระทงด้วยค่ะสาวหมวยกับ สาวหมวยพาลุย
ต้องไปไหว้ย่าโม
ใครจะหมดแล้วตอนนี้เห็นมาหลายบ้าง
สีมา มันเป็น
โอ้
ใจกาคุณย่ามันเป็นคนโบราณ
ไปครับ
คนไม่หูยุดศาสตร์ค่ะมึงดู ไปค่ะไปลอยกระทงน้ำกันข้างในเนาะ ไปอันนั้นพร้อมเนาะ
ต่อไปเป็นรอบรำวงเช่นเดิมครับ ในบรรยากาศรำวงไทยของคุณทีมงานเจ๊นิพาพรครับ แล้วก็ร่วมกับคุณนิคมแทนทรัพย์เหมามา 20 รอบปรบมือให้คุณนิคมหน่อยครับ สุดยอดมาก
สุดยอดเลยสุดยอดเลย
นะครับเราก็จะจัดไปเรื่อยๆเนาะนะครับรวมๆกันไปหลายๆทีมงานนะครับรอบนี้สาวนาสั่งแฟนเอ้าเชิญ
สาวโสดขอเสียงหน่อยค่ะ โอ้โห ทั้งงานเลย
คุณนิคมอยู่ไหนคุณนิคมอยู่ไหน 20 รอบขอบคุณมากครับ
เฮ็ดบุญน้ำมันละค่ะนี่เนาะก็ไป
ไปครับพี่น้องไปไหวปูครับ
แล้วก็ยังไม่ได้ตัว ได้กินที่นั่งแล้วชื่อสดของเราหอมหอมฟุ้งฟุ้ง อย่าลืมบ้านทุ่งที่กินผักบุ้งแกงหัว เจอสาวสวยงาม ไม่คว้ามาหมดระวังตัวหน่อยนะ เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่ ลงมาบ้าน
มาเถอะมาได้
พ่อของพี่
มาค่ะมาไหว้สักการะไอ้เนาะค่ะปู่หนองสิมน้ำกันเนาะค่ะนี่ล่ะค่ะ อันเพิ่นก็เฮ็ดบวงสรวงอหย่างเรียบร้อยแล้วเขาก็มาขอพรเพิ่นค่ะ
อย่าอายงามกลับมายามกลางใจ อามาได้แต่อย่าให้สวยเกิน
เอาสาวเทพสถิตเสียงมาหน่อยเร็ว เชิญบนบาลำวงเลยครับ รอบคุณนิคมและก็เจนิพาพรนะครับขอบคุณมากเลยครับ เอ้ามา
เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่ ลงมาบ้าน พ่อของพี่ ปวดหา เพื่อใจพี่จะกลับมา กลับ
มาเรื่อยครับพี่น้องเพิ่นครับ นี่ครับปูเพิ่นครับ
อย่าให้สวยเกิน
ยังอยู่ในรอบเหมาเช่นเดิมครับรอบนี้นำเสนอในจังหวัดโซนรักกับพี่ดีแน่ขอบคุณคุณนิคมนะครับขอบคุณเจนิพาพรครับผมอ่ะมา สาวเทพสถิตเชิญบนเวทีเลยจ้า
เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยครับ
ดีๆต้อง ไม่ได้ราคาเสียเวลา
แล้วแล้วบัดนี้ไปลอยกระทงครับบัดนี้
ค่ะนี่ล่ะเขาก็จะไปลอยกระทงเนาะค่ะนี่ล่ะ ไปพี่น้องไปลอยกระทงน้ำกันค่ะมาไหว้ปู่ย่าหนองสิมเลยเนาะค่ะนี่ก็เป็นศาลอยู่ในหมู่บ้านอันเก่าแก่เลยเป็นตำนานก็ว่าได้เด้อค่ะ ไอ้หมดทีมงานหมดไอ้นาที่อย่างเพิ่นก็มาพัฒนาเนาะค่ะมาบวงสรวงมาเฮ็ดพิธีบวงสรวงมาไหว้สักการะอยู่นี่ตลอดเนาะค่ะเขาก็ถึงได้มีงานนี้เกิดขึ้นเนาะพี่น้องเนาะไป
เสียไปดอกกัญชา ใช้ผู้เล่นทำผมเหมือนข้าวพันผสมกบการข้าวจัดมาให้พี่เป็นข้าวให้สาวเป็นนา
นี่ครับพี่น้องบรรยากาศในหมู่บ้านนะครับ
ต่อไปเป็นชุดเหมาของทีมงานคุณสมพรอยู่ไหนครับ คุณสมพรคุณนิคมครับพร้อมด้วยเจ๊สุภาพรนิภาพรนะครับรอบนี้ จองไว้ก่อนสามชาย้อนยุคโยกย้ายใส่เอวกันเลยครับมา
มาได้อค่ะไปเดี๋ยวพี่น้องมาลอยกระทงน้ำกันค่ะมื้อนี้ก็จะมาลอยกระทงอยู่นี่ล่ะปู่ หนองสิมเนาะค่ะมา <laughs>
โอ้ย
เอามาถ่วงหอยเสยเนาะ
อย่าหลงทางเนี่ยอย่าขึ้นมา
เห็นไหมของฉัน เอียงยังไง อ๋อของเขาเอียงดีอยู่ค่ะคุณน่ะ งามงาม
เรียบร้อยครับก็จมครับพี่น้องพูดนะ
จมกระทง
ตรงดีครับ
โล่งดีแล้วล่ะเนาะไปเดี๋ยวเนาะร้อยเสร็จแล้ว พี่น้องเพิ่นกำลังมาหลายเด้เนี่ยมาทางพี่นี่ทางเพิ่นได้เถอะ
นี่ครับ เจ้าของมาเรื่อยๆนะครับ
พี่น้อง กำลังมาหลายเพราะว่ามันเว้นๆอยู่เนาะ
แม่นครับ
กระทงกระทงกัน พาไปเบิ่งหน้างานกันบัดนี้ค่ะ กระทงสวยๆกับมีนะพี่น้องเด้อ ใครยังบ่มากลับมาสามารถมาซื้อก็ได้เนี่ยได้ตังค์ได้เฮ็ดบุญน้ำเจ้าหน้าที่เพิ่นพ่อพุ่นนะคะ พุ่นนั่นน่ะมวนไม่เฮาไม่ตู้อยู่พุ่นไปทางหน้าพุ่นเถอะพุ่น
มาครับมาซื้อกระทงนะครับพี่น้อง
ซื้อกระทงนะจ้า
มาเนี่ย
อันเดียว30 2 อัน50
อันเดียว30 บาทนะครับ
จ้าเชื่อโปรโมชั่นนะคะนั่นก็ไม่เฮาพุ่นไม่ออมไม่เฮา
แม่
มวนมวนน้ำกันค่ะเฮ็ดบุญพร้อมเนาะ
ม่วนครับบ้านเขาครับ
เฮ็ดบุญน้ำเพิ่นละ100นะคะทั้งเทิงพุ่นละกันนั่นล่ะแต่ว่าเฮามื้อนี้เฮานำกระทงมาเองเฮาก็มาลอยอยู่พี่ล่ะ
ครับ
เฮ็ดหลายบ่เนี่ยไม่เฮาปีนี้น่ะ
ผม
หลายสาม
โอ้
โอ้ครับ ผมสูงในหมู่บ้านนะครับไปใส่บ่ได้อยู่ในหมู่บ้านครับ
เออแต่ว่าเพิ่น
เรื่อยๆค่ะก็ทุ่มเดียวนึง
แม่นเพิ่นหัวเพิ่นมาแต่เรื่อยๆบางคนก็ยังบ่ได้มาเลยซ้ำ
อันนี้ของหมู่บ้านเขาเองครับเนี่ยมีแต่คนในหมู่บ้านครับ
จ้าของ เอาหมายของคนในหมู่บ้านนั่นนี่ของกลุ่มคนที่ว่าเพิ่นพัฒนาหนองซิมนี่เนาะค่ะเนี่ย
แม่นครับ
อันนี้หมวดไอ้นาดหมวดแม่เพิ่นนี่ล่ะค่ะ
มาครับขายดีกันครับร้านนี้
โอ้ร้านนี้ขายดีปิ้งบ่ทันยังบ่ได้กินง่ายดอกค่ะพุ่นยังอยู่ในไฟอยู่
ไปครับ
บ่ได้กินมากี่ตัวปลา เหลือคิ้วยาวปะเนี่ย
ค่ะอันนี้บ่ยัง บ่เหลือไผเหลือแต่บ่าววิทย์แต่20 บาทนี่ล่ะ
เบิดแล้วคิวเบิดแล้วเถอะ
เอาโตนี่ให้ในเด้อเนี่ย
จ้าจ้าเอาจักโตค่ะ
เอาสามตัวเอานี่เอาสีม่วง
ไม่อยากของน้อยๆกินครับ
แม่น
โตยังก็ได้เด้อ
จ้าจ้า
รถของเรียนครับ
อั นี่ก็ ขายดีสุดๆนะคะในรถป้าหนอดเด้อค่ะรถในตำนานเนาะเนี่ยพี่น้องเนาะ
จากไกลเธอ
เจ้าของร้านอยู่พี่
จากไกลเธอฉันขอเสนอให้เธอรู้
ค่ะ
เอาวาสนาของเฮามันจนเอาวาสนาของเฮามันจน
รถในตำนาน
ไหววอนเท วา ไหววอนเท
ลูก
วา
ที่เสียบ
ชิ้นยืนกินค่ะ
สุขภาพลามารับเอาเถิดนะ จากฉันจะได้จากลา จากฉันจะได้จากลาเพราะว่าเวลามันมาชิดใกล้จำใจจำใจจะได้จากจรจำใจจำใจจะได้จากจรให้น้องไล่น้องไล่ลืมอายให้น้องไล่
อันนี้แซ่บ กินแบบว่าใส่น้ำจิ้มเด้อค่ะ
ลาแม่นบ่ลืมให้น้องไล่น้องไล่ลืมอายให้น้องไล่ ลืมอายเพราะว่าไล่ ลืมง่ายฟ้าบ่หาต้นขามสารคามในบ้านน้องมา
ยังมินไม่ขาดเลยหมดเถอะ
มาเด้อค่ะมากินลูกชิ้นยืนกินเด้อพี่น้องฮอทดอกแซ่บๆ5 บาท
ค่ะลูกชิ้นยืนกินค่ะ
<laughs>
5 บาทถูกถูกค่ะแซ่บแซ่บนะคะ
ถูกแซ่บๆนี่แม่ค้าในตำนาน
ค่ะ40 กว่าปีแล้วจ้า
แม่ค้าในตำนานอีหลี
ค่ะ
ตั้งแต่จะเป็นเด็กน้อย
<laughs>
ตั้งแต่ยังไม่เกิดปะเออเกิดแล้วเกิดแล้ว
เกิดแล้วเธอเป็นเด็กน้อยอยู่
เป็นเด็กน้อยเป็นเด็กน้อย
แต่ไม่นั่นค่ะเองขายน้ำถุงละ2 บาท
แม่นตั้งแต่กินขาวสุกี้นะตั้งแต่สุกกอกสุกี้
ใช่
ชิมหน่อยเถอะหนึ่ง
อันนี้ไม่ใส่น้ำจิ้มนะคะ
ค่ะ
เอาเร็วพี่หลังนี่เถอะเต้นแล้วเอาเถอะ
แต่ว่าเอาลูกชิ้นอยู่
เอาเต้นแล้วมาเต้นแล้วเอา
ได้คู่ก็ได้มาพบหมู่ก็ดีใจหลาย คุณอ่ะ แต่ว่าเราไม่ได้กินหรอกนะพี่น้อง
เราไปแดกลิ้นนะจิ้มหน่อยหนึ่ง
ซีมบ่ใส่น้ำจิ้ม
เอ้ย
กินได้ อ่า
ครับ
ไปมามือเดียวใหม่ละ
แล้วไปเถอะ
แล้วไป
แล้วแล้ว ร้อยนะครับ
ค่ะ
เรียบร้อยครับไป
ของโตหวานเดี๋ยวเขาไปกินอยุ่ใจดี
เป็นไงเถอะ
มันห่อนไหม แอบอยากกินโตนี่มันหวานหวานดอกค่ะของกินเด็กน้อยเนาะ นี่ มาเที่ยวงานก็ต้องมากินแต่ว่า แม่ค้ากับพี่ได้บ้านเขาสองเจ้า ยายเดือน น่ะ ร้านเนี่ยค่ะเออแต่เรายายเดือนยายเดือนเนาะ
ยายดาว
เอ้ยยายเดือน
เดือนลูกชื่อดาว
ขายดีดีขายอยู่ผู้เดียวกับขนมหวานกับปิ้งปลาหมึก กับรถป้าหนอด ปีนึงเดือนนึง ที่จริงแล้วเสริมมื้อนี้ว่าจะ
ขายแกงเส้น
แกงเจนค่ะวันนี้ คันสิมาถ่ายกับ มาเทื่อเพิ่นเฮ็ดโรงทานซั่นบัดเนี่ย มาเลยเกรงกลัวอันนั้นเพิ่นอยู่หน่อยนึง เจ้าของก็เลยบ่ได้เฮ็ด มาเด้อพี่น้องแซ่บๆ หิวข้าว แซ่บ เพิ่นก็สิพัฒนาไปเรื่อยๆ อยู่ค่ะ สำหรับอันนี้เพิ่นตั้งขึ้นมาเป็นกลุ่มพัฒนาของเพิ่นเลยเด้อค่ะ บ่ได้เกี่ยวกับนายก บ่ได้เกี่ยวกับหยังเด้อค่ะ ชาวบ้านกลุ่มหนึ่ง กลุ่มนี้เพิ่นสรรหาแล้วก็เพิ่นพัฒนาหนองสิมนี่เนาะค่ะ เพิ่นเฮ็ดเองหมด ไฟสีแสงอิหยังเนี่ยเพิ่นเฮ็ดเองหมดค่ะ เอาละเนาะค่ะ มื้อนี้เราเสริมกับหาพี่น้องมาไหว้สักการะแม่น้ำเนาะเธอเนาะ
แม่นครับ
แล้วก็ศาลปู่ย่าหนองสิมเนาะค่ะ แล้วก็รวมถึงอยู่นาเฮาพร้อมเด้อพี่น้อง จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจเราเสริมเด้อค่ะ แล้วก็สุขสันต์วันลอยกระทงเนาะค่ะ สำหรับปี 2564 นี้เนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แล้วเสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ